สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้สินำเสนอเมนู นี่ครับ แกงหน่อไม้ครับ นี่ครับผม วัตถุดิบของเฮาก็จะมีครับ หน่อไม้ครับ อันนี้เป็นหน่อไม้นึ่งนะครับเด้อ หน่อไม้นึ่งที่ขายอยู่ข้างทางนะครับ พอต้นเตี้ยนๆ เนี่ย นำข้างทางนะครับเนี่ย ถุงละ 20 บาท น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าขาดบ่ได้เลย นี่ครับ ผงนัวนี่ก็ขาดบ่ได้คือกัน โอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างขาดบ่ได้ ข้าวเบียร์ครับ ตำเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เครื่องก็หอม หอมแดง กระเทียม พริกนะครับเนาะ ตะไคร้ ผักที่จะใส่นะครับเด้อ นี่ครับ นางตูครับ นางตู ต้นหอม ชะอม นี่ครับ ใส่ฮอดผักกะแยงเลยครับมื้อนี้ ต้นหอมครับ อันนี้ก็ใบยานางครับผม ใบย่านางนะครับ นี่จะปั่นครับ ทันสมัยคักซุมื้อนี้ ใส่เครื่องปั่นเลยนี่ เรียบร้อย กรองน้ำ นี่ครับ ได้แล้วครับ น้ำยานางสดๆ เลยครับ ปั่นสดๆ สามารถกินได้ด้วยครับ คันผู้ใดกินได้ก็กินก็ดีเด้อครับ นี่เด้อ ยาเย็นนะครับ นี่ครับ น้ำยานางครับ ปั่นสดๆ นี่ก็ตั้งไฟเลยครับ เป็นฟองมันอย่างนี้ครับนี่ นี่ก็ปั่นเสร็จ น้ำเขียวปื้อๆ เลย โอ้ อุ้ย น้ำเดือดแล้วครับผม นี่ครับ ใส่เครื่องเลยครับผม เครื่องที่โขลกเอาไว้ ตามด้วยหน่อไม้ครับผม หน่อไม้นี่ต้มน้ำหนึ่งแล้วนะครับเด้อ ต้มน้ำหนึ่งแล้วก็ล้างออกสะอาดสะอาดแล้วครับ จืดแล้ว หน่อไม้บ่ขม นี่ครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าครับ ขาดบ่ได้เด้อ แกงลาวนี่ต้องปลาแดกครับ ปลาแดกต้มครับ ใส่เข้าไป เหม็นๆ เนี่ยใส่เข้าไป
หอม
แต่บาดลงปากนะหอมๆ ผงนัวใส่เข้าไป เนี่ยมันแซ่บใส่เข้าไปครับ นี่คักว่าปานนี้ หอมหวนๆ ละ
คนตลอด
นี่ครับ ข้าวเบือที่ตำไว้ด้วยครับเด้อ ใส่เข้าไป น้ำจะได้ข้นๆ ครับ นี่เราต้องคนตลอดเด้อครับเด้อ ถ้าบ่คนนี่มันจะติดก้นครับ มันจะไหม้ ไหม้ข้างล่าง ข้าวมันก็จะเป็นก้อน นี่ครับ เดือดบุ๊บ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 แล้วครับผม คาดว่าคงสิเปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่ผัก ขอชิมรสชาติกัน โอ้ เหนียวตุยตุยเลย น้ำก็เลย เดี๋ยวขอชิมกันครับ โอเคแล้วครับ ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ผัก เป็นไงครับ น่ากินปะ
เอ้ย จอดรถเบิ่งเนี่ย
ต้นหอม ผักนางโต กับผักขาครับ ปลาแดกกะเหม็นแล้ว ใส่ผักขาเข้าไปกะเหม็นเข้าไปอีกครับ แฮงเหม็นแฮงแซ่บเพิ่นว่า
โอ้
คนเข้ากันครับ
สีสัน
เติมผักขาลงไปนี่พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย นี่แหละครับ กับข้าวอีสานบ้านๆ ของเฮาครับ ก็แบบนี้แหละ แซ่บได้ครับ บ่ต้องอิหยังมากมาย บ่ต้องพิธีรีตอง บ่ต้องมีน้ำซอกน้ำซุปอิหยังมากมายครับ ต้มน้ำปลาแดกใส่ใบยะนางนี่ก็แซ่บ โอ้ย นี่แหละครับ หิวข้าวแล้วบัดนี้ ไปกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย คันชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับ สะออนคนหากิน ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจอ้อมตับอ้อมปอดพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับเด้อ บ๊ายบาย เด้อ กินข้าวแล้วครับ ขอบคุณครับ